Let it go, let it go. Эй, Хью Хефнер, yeah, yeah, Хью Хефнер, yeah, yeah. Бля, у меня голос охрип. <clears throat>
เตือนก่อนนะ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ สวัสดีครับ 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 พบกับผมอีกแล้วนะครับ นาย akoy นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกมบ้านหมากันนะครับ เป็นเกมในตำนานอีกแล้ว บ้านหมาฮะ บ้านหมา วันนี้เราจะมาซื้อสปินเช่นเดิม เช่นเคยนะบ้านหมาก็ก็เริ่มเลย ไหนๆละ วันนี้เราพกตังมาจากที่แตกของเมื่อวานนะฮะ ผมยังไม่ได้ถอนนะ สองหมื่นไง ว่าจะถอนออกอยู่แต่ว่า อืม เก็บไปเล่นดีกว่า มาซื้อสปินที่เบ็ดสูงสุดไปเลย สามพัน ไป ลุยเลิศ จึง เออ ได้โบนัสสี่อันได้เท่าไหร่วะ เลือกเอาแบบวายติดค้าง อ่า เล่นแบบวายติดค้างดีกว่า ชวาปั๊บ นะ วายมาแล้ว หนึ่งตัว วายมาสองตัวแล้ว คูณสองด้วย อ้าว เต็มกระดานสิครับผม ยาวๆทีนี้ ถ้ามาสี่ตัวแบบนี้ก็มีหวังแตกอย่างเดียวจ้ะ Sensational หนึ่งพันเก้าร้อย บาท เออ ซื้อไปสามพันได้สี่พันแล้วไงล่ะ คนมากับดวง คนมันมากับดวงอะครับ คนมากับดวงอะครับน้องๆ เออ เอ้ย พิทบู พิทบูได้เท่าไหร่ พิทบู ได้ Sensational ได้เท่าไหร่ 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 ห้าพันเจ็ด ครับผม แตกมาหมื่นสอง เอาสิ เอาสิ ก็มาดิ เออ เอมา ได้เท่าไหร่อะจึงไม่แตก อ่า ปอกคอได้เหรอวะ ปอกคอได้ สองพันเอ็ด นะฮะ โอ้โห ถ้าวายมาเต็มเรียงสวยงามกันขนาดนี้อ่ะ โอ้โห มึงไม่ต้องอะไรเลยนั่งรอรับตังค์อย่างเดียว มามาอีกแล้วครับ บูลด็อก บูลด็อก พิทบูล พิทบูล พิทบูลหรือบูลด็อกวะ โอ้ ไม่รู้จักพันหมาเลย ได้เท่าไหร่ครับผม จึกไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท สรุปสุดท้ายแล้วผมก็ไม้แรกแตกไป สามหมื่นสามพัน นะครับผม ซื้อไป สามพัน แตก สามหมื่น จะพอหรือจะไปต่อ อืม เผื่อมันได้ไปต่อดีกว่า ว่าไปต่อมา ต้องไปต่อนะ ต้องไปต่อ ซื้อไปเลย ไม่ต้องหมุนล้างหน้าแล้ว แม่งหน้าดีขนาดนี้ ไปเลย จึก จึก ได้ห้าอัน หมุนติดแบบค้าง สิบห้า ครั้ง อื้อหือ คนเหี้ยอะไรมันจะดวงดีขนาดนั้นวะ ซื้อ free spin เนี่ย ปกติแม่งได้แค่สาม เอ้ย บายมาหนึ่ง บายมาสอง โอ้โห ติดแบบค้างแล้วก็คูณสองด้วย มาดิ นะ ซื้อไปสามพัน ไม่ขาดทุนหรอกครับรอบเนี้ย ซื้อไปเลย เหลือช่องกลางไว้ทำไมวะ ช่องที่สี่อ่ะ ช่องสี่อ่ะ เหลือไว้ทำไม เอ้ย กระดูกหมาห้อง อันนี้ยังขาดทุนนะ ยังซื้อ free spin ยังขาดทุนอยู่ ยังซื้อ free spin สามพัน nice มาสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาท อ่า หมาพันอะไรวะเนี่ย น่ารักจังเลย เดี๋ยวพันสามได้พันสามมานะ แล้วก็คิวมาต่อ ไม่ขาดทุนแล้วครับผมกำไรมาอีกสี่ร้อยบาทนะ อ้าว กำไรมาอีกพันห้านะครับผม และสรุปสุดท้ายแล้วก็ได้ สี่พันห้าร้อย นะครับ ไม่ขาดทุนนะครับผม ต้องไปต่อนะฮะ หมุนล้างหน้าไป เมื่อกี้ยังไม่แตก แล้วเราก็จะไปซื้อ free spin เออไป free spin ไปเลย รอบนี้ได้สามครั้ง ได้สามอัน จะได้หมุนติดค้างเจ็ดครั้ง อืม มันเริ่มแล้ว มันเริ่มไม่ให้เราแล้ว มาสองตาแรกแม่งแจกครับ ว้าว ตกมาครั้งเดียวสองอันเลย คูณสองละ อยากเห็นคูณห้าว่ะ จะเป็นไงวะ มีไหมหรือมีคูณสองคูณสามแค่นั้น น่า ติดมาสามแถวแล้วครับ เหลือแถวที่สี่นะฮะ ยังไม่ตกลงมา รอบนี้ได้ nice ไปครับผม ลงทุนไป สามพัน ซื้อ free spin สามพัน บาท จึก อ้าว ปอกคอ วายติดสี่ แล้วก็หมด อ้าว ไม่ขาดทุนนะ ซื้อไป สามพัน ได้กำไรมาเฉยเลย ไปต่อฮะ ล้างหน้าก่อน แล้วค่อยซื้อ free spin ล้างหน้าไป นะ ซื้อ free spin กันเลย ไปโลด ได้ สิบสอง หมุนฟรีติดค้างเอาเหมือนเดิม เราไม่เอา สิบแปด ครั้งหรอก มันเยอะไป รอบนี้ขอให้วายตกมาดีๆ เหมือนเมื่อกี้ เมื่อกี้มันตกมาครบทุกช่องอยู่ แต่ว่าหมดหมุนก่อน วายมาสองช่องละ ชึบ อ้าว แตกสิครับซูเปอร์ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ K มาต่อเลย บอกก็อะไรเนี่ย ยาวยัง อ้าว เอาแล้วครับผมมาสี่ช่องเลย แต่ไม่คูณนะฮะ มีแต่ Y เฉยๆ Max Mega ได้พันกว่าบาท อ้าว ยังไม่ขาดทุนนะฮะ ตั้งแต่ซื้อมายังไม่ขาดทุนเลยสักไม้นะฮะ บ้านหมานะฮะ แนะนำเหมือนเดิมนะครับผม แตกดีมาก Nice oh yeah อ่าฮะ ไม่เคยผิดหวังเลยจริงๆกับบ้านหมา อู้หู ได้กำไรมาเอาตังมา สองหมื่น ได้เพิ่มเป็น ห้าหมื่น แล้วนะครับ จากนี้หมุนต่อก่อน อู้ พอละ แล้วพบกันใหม่นะครับ